ทะเลจืด หยดน้ำเผยคลิปสุดน่ารักคู่แฟนหนุ่ม โอ้โห นึกว่าพรีเวดดิ้ง เป็นสาวสวยที่ไม่โสดแล้วล่ะค่ะสำหรับน้องหยดน้ำณัฐดาพรลูกสาวของอดีตดาราดัง พ่อปูอนุวัฒน์และแม่ขวัญฤดี ที่ตอนนี้เธอกำลัง in love แบบหนักมากกับความรักครั้งล่าสุด กับหนุ่มกรณ์หนุ่มนักเรียนนอก เจ้าของธุรกิจร้านกาแฟอยู่ที่เทเวศล่าสุดในอินสตาแกรมของน้องหยดน้ำได้โพสต์คลิปเที่ยวทะเล โดยในคลิปจะเห็นว่าน้องหยดน้ำและแฟนหนุ่มนั้น เดินจับมือกันอยู่ริมชายหาด โดยโพสต์ระบุแคปชั่นว่า He's little #maybe Fourth be with you.